วิเคราะห์หุ้น SANA Biotechnology หรือ SANA เทคโนโลยีเซลล์ดัดแปลง พลิกวงการรักษาโรค หรือเสี่ยงเงินหายหมดพอร์ต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หุ้นต้นน้ำ วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในหุ้นไบโอเทคที่อยู่แนวหน้าของเทคโนโลยีเซลล์ดัดแปลง บริษัท SANA Biotechnology ครับ หุ้นที่ยังไม่มีรายได้ แต่มีโอกาสเปลี่ยนโลกการแพทย์ได้จริง ถ้าการทดลองของพวกเขาสำเร็จ ภาพรวมธุรกิจ SANA Biotechnology เป็นบริษัทจากซีแอตเทิลสหรัฐ ที่มุ่งพัฒนาเซลล์บำบัดแบบดัดแปลง หรือพูดง่ายๆก็คือ พยายามซ่อมแซมร่างกายด้วยเซลล์ใหม่ โดยใช้เทคนิค Gene Editing บวก Immune Cloaking เพื่อให้ร่างกายไม่ต่อต้านเซลล์ที่ปลูกถ่ายเข้าไป โครงการเด่นตอนนี้เช่น SC451 สำหรับผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 1 ปลูกถ่ายเซลล์ตับอ่อนที่ดัดแปลง ไม่ต้องใช้ยากดภูมิ SG299 และ SC291 ทับ SC262 ใช้สำหรับโรคที่เกี่ยวกับ B เซลล์หรือมะเร็งบางชนิด สถานะทางการเงินในไตรมาส 1 ปี 2025 บริษัทมีรายได้เท่ากับศูนย์ ยังไม่มีรายได้จากสินค้า ขาดทุนสุทธิราว 1.49 ล้านดอลลาร์ และในไตรมาส 2 มีเงินสดรวมประมาณ 72.7 ล้านดอลลาร์ เมื่อรวมการเพิ่มทุนช่วงกลางปี 2025 บริษัทประเมินว่ามีเงินพอใช้ถึงครึ่งหลังปี 2026 แต่ต้องระวังว่า SANA เพิ่มทุนบ่อยมากผ่านการขายหุ้น หรือ ATM Equity Financing ซึ่งหมายความว่าจำนวนหุ้นในตลาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นักลงทุนเดิมถูก dilute ครับ ความคืบหน้าทางเทคโนโลยี SANA เพิ่งรายงานผลทดลอง Islet Transplantation ในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 1 ที่ไม่ต้องใช้ยากดภูมิ ผลเบื้องต้นดีมาก และได้รับ feedback จาก FDA สำหรับการเตรียม GMP Master Bank ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญก่อนเข้าสู่การผลิตเชิงคลินิก นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Catalyst ช่วง 6-12 เดือนข้างหน้า ถ้าผลทดลองยืนยันได้อีกระดับ อาจกลายเป็นหนึ่งใน cell therapy ตัวแรกของโลกที่ไม่ต้องใช้ยากดภูมิ วิเคราะห์ตามกรอบ 23 หลัก หมวด คะแนน1ถึง100 สรุปภาพรวม ทีม Megatrend 90 Genes and Cell Therapy เท่ากับเทรนด์ใหญ่ระดับโลก โมเดลธุรกิจ 60 ถ้าสำเร็จเท่ากับกำไรสูง แต่ตอนนี้ยังไม่มีรายได้ เทคโนโลยีหรือ IP 85 เทคโนโลยี fusogen บวก hypoimmune มีความเฉพาะตัว ทีมบริหาร 75 ผู้บริหารมีพื้นฐานจีโนมิกส์เข้มแข็ง โปร่งใสหรือธรรมาภิบาล 50 มี dilution หรือการเพิ่มทุนที เงินสดหรือสภาพคล่อง 55 รันเวย์ถึงกลางปี 2026 ความสามารถทำกำไร 20 ยังขาดทุนต่อเนื่อง Catalyst 6-12 เดือน 75 ผลทดลอง FDA Feedback หรือการ IND Filing ความเสี่ยง Dilution 20 เพิ่มทุนต่อเนื่อง เสี่ยงต่อผู้ถือหุ้นเดิม ความผันผวนราคา 30 ผันผวนแรงตามข่าวผลทดลอง ค่าเฉลี่ยรวมอาจ 49.4 100 เทียบเท่าหุ้นระดับ High Risk High Reward ชัดเจน สรุปภาพรวมหรือการให้ดาว หมวด ดาว ศักยภาพการเติบโต ดาว 4 ดวง ความเสี่ยง ดาว 5 ดวง ความน่าลงทุนตอนนี้ ดาว 3 ดวง สรุปสั้นๆครับ SANA คือหุ้นไบโอเทคที่ถ้า work จะพลิกโลกได้ แต่ถ้าแป๊กหุ้นอาจเหลือเศษเงิน เหมาะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงเท่านั้น กลยุทธ์จุดเข้า Cut Loss เป้าหมาย ช่วงราคา USD กลยุทธ์หรือหมายเหตุ 3.50 ถึง 5 USD โซนสะสมเบาหากราคาย่อตัว 6.50 ถึง 7.5 USD จุดเข้าเชิงรุกหากทะลุแนวต้านพร้อม volume 2.80 ถึง 3.5 USD จุด Cut Loss หากหลุดแนวรับหลัก 8.00 ถึง 10 USD โซนเริ่มขายบางส่วน เป้าหมาย 6-12 เดือน 10-15 USD เป้าหมาย 2-3 ปี 20 USD หาก Pipeline สำเร็จระดับ FDA Approval แนวทางลงทุน กลยุทธ์เชิงพอร์ต 1. ทยอยเข้าแบบแบ่งไม้ อย่าเข้าเต็มพอร์ตในครั้งเดียว 2. จับจังหวะ Catalyst เช่น ผลทดลอง FDA Feedback หรือการร่วมมือกับพันธมิตรใหญ่ 3. ตั้ง Stop Loss ชัดเจน ขาดทุนได้แต่ต้องควบคุมได้ 4. ขายบางส่วนเมื่อถึงเป้า ไม่ต้องรอรวยทีเดียว 5. ติดตาม burn rate และเงินสดคงเหลือ ถ้าเงินใกล้หมดก่อน Trial สำเร็จ ให้ระวัง Dilution รอบใหม่ 6. ใช้สัดส่วนพอร์ตเล็ก หุ้นระดับนี้ไม่ควรเกิน 5-10%ในพอร์ต สรุปสุดท้ายครับ SANA Biotechnology คือหนึ่งในบริษัทที่กำลังเดิมพันกับอนาคตของการแพทย์ระดับโลก ถ้าการทดลองของพวกเขาสำเร็จ โลกอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ถ้าไม่ หุ้นนี้ก็อาจเหลือเพียงตำนานในวงการไบโอเทค อย่าลืมครับ ลงทุนในหุ้นไบโอเทคต้องใช้ความรู้และวินัยมากกว่าแค่โชค ถ้าคุณชอบแนววิเคราะห์หุ้นเทคโนโลยีต้นน้ำแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแจ้งเตือนช่องหุ้นต้นน้ำ เราจะพาคุณไปสำรวจหุ้นอนาคตก่อนที่ตลาดจะรู้ตัวครับ